อันนี้ก็จะเป็นวิธีการดึงกระสวยด้ายออกมาเนาะ คืออันเนี้ยค่ะ อันอะพลิกจักรออกมาเพื่อให้กับพี่เมย์ได้มองเห็นว่ากระสวยมันจะเป็นแบบนี้ ซึ่งโดยปกติมันจะถูกจักลงใช่ป่ะ
อืม
แล้วเราอะก็ต้องเอามือสอดเข้าไปด้านล่างจักร แล้วก็ดึงมันออกมา แต่อันเนี้ยอันจะให้ดู เพราะมือใหม่อะค่ะ บางทีแบบเอามือล้วงๆไปมันจะมองไม่เห็น จะไม่รู้ว่าอ๋อตำแหน่งไหนมันคืออะไร วิธีการนะคะพี่เมย์ อันเนี้ยมันคือหัวกะโหลก แล้วก็จะมีกระสวยอยู่ด้านล่าง วิธีการก็ให้เราอะเอานิ้วโป้งนะ
อืม
งัดแบบนี้
อ๋อดึงเข้ามา
แล้วก็ดึงมันออกมาแบบตรงๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ประคองกระสวยไม่ให้มันตก ถ้าเกิดเราไม่ประคองค่ะ เราดึงออกมาเลย กระสวยมันอาจจะหลุดออกมาได้ เพราะว่ากระสวยด้านในตรงนี้มันไม่ได้ถูกล็อกอะไรเลย
อืม
เนี่ยเห็นปะ มันไม่ได้ถูกล็อกอะไรเลย
อืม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 
ฉะนั้นอ่ะเราตอนที่เราดึงออกมาเราจะต้องประคองก่อน เดี๋ยวจะเอาใส่เข้าไปใหม่ แล้วเดี๋ยวให้พี่เมย์ ลองอันนี้เนาะ
มันต้องล็อก
โอเค พี่เมย์ดึงออกมาก่อน ฝั่งนี้ไม่ต้องค่ะ ฝั่งนี้ไม่ได้จับ เพราะว่าเดี๋ยวพอเราทำจริงมือข้างนั้นมันจะเข้าไปไม่ได้
อืม
แบบนั้น ประคอง หงายมา โอเค
อืม
แบบนั้น แล้วพอใส่ เข้าไป
ใส่เข้าไปเหมือนเดิม
ใส่เข้าไปเหมือนเดิมก่อน ต้องงัดขึ้นมา ต้องงัดอันนี้ขึ้นมาเหมือนเดิม ระวังนี้มันจะหล่น จับแบบนี้หงายหน่อย
อืม
แล้วก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิม
เดี๋ยวนะ มันทับได้อยู่
ไม่เป็นไรจะใส่ไปก่อน เดี๋ยวอันจะสอนวิธีการใส่ได้ เอาแค่ให้เรา ตรงๆแบบนั้นจ้ะ แล้วก็ปล่อย โอเค ได้จ้ะ แบบนี้ได้ถ้าเกิดว่าเรานะใส่ไม่ลงล็อกนะคะพี่เมย์
อืม
มันจะหลุด พอมันหลุดปุ๊บ เข็มมาลงมากระแทก แล้วมันก็จะทำให้พวกนี้หลุดออกมา แล้วเข็มเราก็จะเสียหายด้วย
อืม
พอเราเอาใส่ไม่ตรงล็อก ก็ออกใหม่จากพี่เมย์ทำใหม่ ดึงออกมา ข้างนั้นเราจะไม่จับ เพราะว่าเดี๋ยวพอทำจริงอ่ะ
ข้างฝั่ง
มัน จะอยู่ข้างล่าง โอเค เอาใส่กลับเข้าไปใหม่ ใส่เข้าไปแบบตรงๆเลย แล้วก็ปล่อย โอเค แบบนั้น ตามนี้เนาะ
อืม
เอาออกมาใหม่ค่ะ ลองอีกทีนึง แล้วก็ปล่อยออกมา โอเค
เปลี่ยนได้
ใช่
กระสวยข้างล่างต้องเป็นสีขาวตลอดหรือว่า
ไม่จะสีเดียวกันกับผ้าที่เราจะเย็บ
อืม
ก็คือวิธีการนะพี่เมย์จับแบบนี้กระสวยอ่ะ กระสวยจับแบบนี้ อันนี้หัวกะโหลก แล้วก็ให้เอานิ้วโป้งค่ะงัดแบบนี้ ลองดู นิ้วโป้งมันจะอยู่ฝั่งนี้ตลอด
ถนัด สิ่งนี้ถนัดกว่า
พี่เมย์ถนัดข้างนั้นใช่ไหม ต้องเอาข้างนี้ให้ได้ เพราะเราจะใช้มือข้างนี้ในการงัดเข้าไป
อืมอืมอืม
เราถึงแม้เราจะถนัดทางด้านไหนเราก็ต้องใช้ฝั่งนี้
อืมอืมอืม
ต้องนึกภาพนะว่าเราจากอย่างนี้ใช่ป่ะ
เรา ก็มือ
เราจะต้องล้วงข้างนี้เข้าไป จับแบบนี้จากพี่เมย์เอานิ้วโป้งนะ งัดอันนี้ งัดแบบนี้เนาะ แล้วก็อันนี้อยู่ด้านบน
อืม
แล้วก็จากนั้นจะเอากระสวยใส่เข้าไป ไอ้ด้ายตรงเนี้ย จะเห็นไหมมันจะพันแบบนี้นะตามเข็มนาฬิกาคือแบบนี้
อืม
ของตัวเองหันถูกไหม โอเคแล้วก็จากนั้นเอาใส่เข้าไปแบบนี้ เอาใส่เข้าไป
อ่ะ
ใส่เข้าไปก่อนแล้วก็จะเห็นล็อกตรงนี้ไหมที่มันจะมีรูอยู่ตรงเนี้ย นี่รูตรงนี้
เดี๋ยวนะ ข้างไหนข้างนี้เหรอ
เอาใหม่เอาใหม่พี่มีเอาใหม่จ้ะเอาใหม่นะ เอาแบบนี้ก่อน จับแบบนี้พร้อมอันจับแบบนี้นะคือที่อันงัดอ่ะอันให้เห็นว่านิ้วโป้งมันจะอยู่ฝั่งนี้มันจะได้ไม่พลิก
อ่ะ อืมอืม
แต่เราไม่ต้องไปงัดไว้ฝั่งนี้เราไม่ต้องงัดไว้
อืม
เอาแบบนี้นะ อันนี้อยู่ด้านบนใช่ไหมคะแล้วก็กระสวยด้ายเนี่ยปลายด้ายก็คือหมุนไปตามเข็มนาฬิกา
อืม
แล้วก็เอาใส่เข้าไปตรงๆแบบนี้ค่ะ ใส่ทำไปพร้อมมันก่อน แล้วก็หมุนหมุนหมุนมือมาอย่างนี้เพื่อให้ปลายด้ายมาเข้าร่อง
ข้อเดี๋ยวนะร่องไหนเนาะ
นี่ร่องตรงนี้ตรง
อ๋อร่องนี้
ไหน
ใช่ไหมเดี๋ยวนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาใหม่เอาใหม่พี่มีถอดออกจ้ะ เอาใหม่นะ
เดี๋ยวนะ
ทำตามอันใหม่
อ๋อร่องอันนี้
ทำตามอันใหม่เราอย่าสับสนเอามือเอานิ้วโป้งให้อยู่ตรงนี้ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเราจะงง
อืม อืม
แล้วก็หันแบบนี้เอาด้ายใส่ปลายด้ายหันไปตามเข็มนาฬิกาหมุนแบบนี้
อืม
มือข้างนี้จับปลายด้ายไว้ใช่ไหมมือข้างนี้ต้องจับปลายด้ายไว้ก่อน แล้วก็หมุนแบบนี้ให้มันเข้าร่อง ได้ไหมไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ มาเดี๋ยวมา
จะตายตายเพราะตกไม้ตายนี่แหละ
ไม่ได้ไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะเอาใหม่ มันจะงงตรงนี้จ้ะโอเคอันดับแรกเนาะก็อย่างที่บอกไปว่าเราจะให้อันเนี้ยที่แก๊ปตรงเนี้ยหันมาทางนิ้วนิ้วนี้ใช่ไหม
อืมอืมอืม
หงายท้องแบบนี้ แบบนี้นะแล้วก็ปลายด้ายเนี่ยปลายด้ายเนี่ยจ้ะเราจะจับไว้ตลอดเห็นปะ ปลายด้ายที่ไปทำเข็มในการเราจะเอาสอดไว้ในมือเรา3นิ้วตรงเนี้ยเราจะกำเอาไว้
อืม คอยดึงไว้
แล้วก็ใส่ไปปุ๊บตรงๆแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็หมุนหมุนขึ้นมานิดนึง หมุนขึ้นมานิดนึงหมุน
อ๋อลองรูนี้
หมุนตรงนี้นะเราจะจับพลิกมือแบบนี้ แล้วก็ดึงมันขึ้นมาตรงนี้เห็นปะแล้วก็จากนั้นก็งัดตรงๆขึ้นมา นี่มันก็จะเข้าล็อก อ่ะพี่เมย์ทำใหม่จ้ะ
เดี๋ยวมาสิ
เอาออกก่อนเอาออกก่อนการเอาออกก็คือเอาลงแบบนี้ได้เลยมันไม่ได้มีอะไรล็อกอยู่แล้ว
อืม
อ่ะ ได้เปล่า
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ตายตกมาตายเพราะ
ดึงมันออกมาเลยจ้ะดึงออกมาเลยดึงออกมาเลยเดี๋ยวมันจะไปพันกัน
ตกมาตายเพราะไอ้นี่แหละ
ได
<laughs> ใช่ได้
้ไม่ยากไม่ยากอ่ะทำมือตามอันเพราะว่าหลายคนจะเจอปัญหาเนี้ยแหละอ่ะ เอามือจับอย่างนี้เนาะฝั่งนี้นิ้วโป้งอยู่ตรงนี้
อืม
พี่เมย์ทำให้ถูกก่อนไม่งั้นเดี๋ยวใส่มันจะผิดจ้ะทำตามที่อันบอกก่อน
อืม
แล้วก็ด้ายใส่เข้าไป
เดี๋ยวนะ
ด้ายใส่เข้าไปก่อน ได้พี่เมย์หันได้ผิดหรือเปล่าเอาได้ออกมาก่อน เมื่อกี้อันบอกว่ายังไงอันบอกว่าหันตามเข็มนาฬิกาใช่ไหมอันนี้มันทวนเข็มนาฬิกาอยู่ใช่ไหม
อืม อืมอืม
ใส่ใหม่ โอเคมือจับไว้เอาใส่ไป โอเคแล้วก็พลิกหมุนมันนิดนึง หมุนมันนิดนึงเพื่อให้ร่องตรงนี้มันอยู่ตรงนี้
อืม อืม ก็อันใช่ไหม
แล้วก็หมุนขึ้นแบบนี้
ไม่ขึ้น
พี่เมย์จับมือตามอันพี่เมย์ทำมือตามอันเอาใหม่ ออกจ้าออกจ้าเราต้องบิดมือตามอันเลย
อืม
อันดับแรกทำมืออย่างนี้ก่อน
อืม
เอามือตามอันนะ เอาด้านนี้ขึ้นด้านบนใช่ไหม แบบนี้ก่อนอย่างนี้นะแล้วก็อันนี้คือปลายด้ายให้เราจับแบบนี้
อ่ะ
แล้วก็สอดเข้าไป สอดเข้าไปโดยที่มือยังกำอยู่เอาแบเข้าไปแบบนี้เลยค่ะแบเข้าไปแบบนี้ทำมือแบแบแบบอันนี้เลย
อ่ะ
นั่นแหละแล้วก็หมุนหมุนปลายด้ายตรงนี้มาหาร่องไหนร่องอยู่ไหน
ลองอย่างนี้
ร่องอยู่นี้ดึงมันขึ้นมาจากร่องค่ะ
อืม
ดึงขึ้นมาจากร่องดึงมายังเนี่ยดึงมาเป็นแบบนี้เลย
พอลองอยู่นี้
ใช่ใช่ใช้มือนิ้วแบบนี้เลย
อ่ะลองมาแล้ว
ร่องมาแล้วแล้วก็ดันขึ้นไปแบบนี้
ขึ้นเป็นนี้
นี่ยังไม่เข้าร่องเลยเห็นไหมร่องอยู่ตรงไหน
อืม
แล้วก็ดันขึ้นมา ดันขึ้นมาแบบตรงๆแบบนี้ค่ะ
อืม
แล้วก็งัดเข้าไป นั่นแหละถูกต้องพี่เมย์จะต้องจับให้มันถูกเพราะถ้าเราเกิดเราจับไม่ถูกมันจะบิดไปบิดมาแล้วมันจะงง
อืม
เอาอันใหม่นะ ดึงมันออกมาเลยค่ะ พลิกมันออกมาเพราะมันไม่มีตัวล็อก นั่นแหละแล้วก็ดึงมันออกมาเลยไม่ต้องไปพันค่ะดึงแค่ตรงปลายตรงนี้ ดึงแค่ตรงนี้ออกมาปล่อยมันเลย
อืม
เอาใหม่ จับให้ถูกนะ เอาร่องตรงนี้ขึ้นด้านบนเพราะถ้าเราใส่ไม่ถูกกระสวยด้านล่างเดี๋ยวมันจะเป็นถั่วงอก เอาฝั่งร่องไว้อยู่ด้านบนยัง
ลองอยู่นี่ข้างบน
ร่องตรงเนี้ยร่องวงกลมตรงเนี้ยค่ะที่เป็นเสี้ยวพระจันทร์เนี่ย
อืม
ร่องอยู่ด้านบนเอาปลายด้ายที่เป็นตามเข็มนาฬิกาแบบนี้เอามือแบบนี้ก่อนนะมือจับนี้ไว้
อ่ะ อืม
แล้วก็สอดเข้าไปอันนี้อยู่ฝั่งไหน ตามแล้วเนาะสอดเข้าไป ฟึบแบบนี้แล้วก็หมุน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 ใช้มือข้างเนี้ยค่ะ มือข้างที่นอนอยู่เนี่ยหมุน เพื่อที่จะมาชนร่องแล้วก็ดึงมันขึ้นไป
อืม
ได้ไหมแล้วก็ลองดึงมาดูว่า
ได้อยู่
ได้ใช่ไหม นี่จ้ะเรียบร้อยทำให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ทำให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเกิดเราถนัดแล้วนะจะทำมือแบบไหนก็ได้แต่อันนี้มันเป็นไกด์ไลน์ในการที่เราจะได้รู้ว่าอ๋อจับแบบนี้หมุนแบบนี้ดึงแบบนี้
อันนี้
มันจะเป็นหลักก่อน ใส่เข้าไปปุ๊บแล้วก็หมุน
หมุนอันนี้
หมุนขึ้นไปแล้วก็งัดขึ้นไปด้านบน
อืม
นั่นแหละง่ายไหม
อืม
โอเค แล้วก็จากนั้นจะให้เราจับอันนี้นะงัดขึ้นมาแบบนี้ เพื่อที่เราจะใส่
กลับไปใส่เหมือนเดิม
กลับไปใส่เหมือนเดิม ก็พอหลังจากที่เราใส่ไอ้กระสวยไปเสร็จแล้วเนาะ อันนี้อันทำมือเดียว <laughs> ไม่ถนัด ก็อย่างนี้นะพี่เมย์ใส่เข้าไปตรงๆแบบนี้เลย นี่เลยไอแนวที่มันเป็นเนี่ยมันจะอยู่เฉียงแบบนี้มันจะอยู่ขวาง
อืมอืม
มันจะอยู่ขวางอันนี้อันงัดจักขึ้นมาเพื่อที่ให้เรามองเห็นแต่ถ้าเกิดเราทำจริงอ่ะ
อยู่ข้างล่างจะข้างล่าง
มันจะอยู่ข้างล่างใช่เดี๋ยวต้องสอดมือเข้าไปแต่เรามองเห็นอยู่เดี๋ยวเรามองผ่านช่องตรงนี้ เดี๋ยวอันจะให้พี่เมย์เอาใส่เองนะ โอเค เอาของตัวเองใส่ไป
ใส่ก็ต้องงัดเข้าไปด้วย
ใช่จ้ะใช่ เก่งมาก
โอเคไม่เลือกไม่เลย
ได้แล้วเท่านั้นทีนี้เอาออกจ้ะเอาออก ระวังกระสวยด้านล่างร่วงนั่นแหละ
อืม
แล้วก็จากนั้นพี่เมย์เอาจักรลงจ้ะอันนี้วางฝากอะไรก่อน เอาจักรลง จับตรงกลางพี่เมย์จับตรงกลาง
อะไรแบบ
ใช่จับตรงแกนกลางแล้วก็งัดมันลงมาวางค่อยๆค่อยๆหนักหนักหนักมากด้วย
หนักเหมือนกันนะ
หนักมากด้วยโอเคแล้วก็จากนั้นพี่เมย์จับดึงอันนี้ออกมา ถ้ามันดึงไม่ไหวก็ใช้อันนี้งัดตรงนี้แล้วก็ดึงมันออกมา แล้วก็จากนั้นก็ค่อยเอามือแหย่มันออกมา คือถ้าเกิดเราชำนาญแล้วเราไม่ต้องไปเปิด เอาทีนี้เราของจริงละ ไหนเอาหัวกะโหลก
อันนี้
หัวกะโหลกนี้ ใส่เข้าไป
ก็ต้องใส่จากข้างล่างถูกไหม
มองเห็นไหม จากเมื่อกี้มันเป็นแนวขวางใช่ไหม
แดม มันต้องเป็นแนวนี้
เป็นแนวนั้นไหน โอเคแนวนั้นวางไป
มือใหญ่ด้วย
วางแนวขวางเก่ง ได้แล้ว
โอเค
เอาออกมาก่อนแล้วทำไม ออกมาก่อน ไหนมาดูสิ โอเคเอากระสวยออกมาแล้วก็ใส่กระสวยใหม่สิ เอาออกมาก่อนค่ะออกมาก่อนใส่กระสวยใหม่
เออ อ๋อ
ลองใส่กระสวยใหม่โชว์ใส่กระสวยอีกรอบนึง
อะไร
<laughs> ได้อยู่เอาออกมาก่อนนะดึงมันออกมาเลยตัดก็ได้
ได้
เอาทำยังไงจ๊ะ
มีปัญหามีปัญหากับกระสวยนี่มาก
ได้เอาวางไป นั่นแหละ นั่นไงได้ไหม เอาให้ลงล็อกโอเค
โอเค โอเค
ได้จ้ะแล้วก็มือจับยังไงเพื่อที่เราจะใส่ระวังกระสวยมันร่วงนะ
โอเค
นั่นแหละ เดี๋ยวพอเราทำต่อไปเราไม่ต้องเปิดอันเนี้ย เราจะใช้วิธีการแบบระบบสัมผัส
อืม โอเคแน่น
ได้นะ แล้วก็จากนั้น จากนั้นนะพี่เมย์เอามือฝั่งซ้ายจับปลายด้าย นี่เดี๋ยวอันขอปิดก่อน จากนั้นเราจะดึงไอ้ ด้ายขึ้นมาฝั่งนั้นปล่อยนะพี่เมย์เอามือหมุนหมุนฝั่งนู้นหมุนแล้วก็ปลายด้ายจับอันนี้ ปลายด้ายจับนี้หมุนลงมาหนึ่งรอบหมุนเพื่อให้เข็มมันปักลงก่อนตรงนี้เราแค่ดึงประคองนะหมุนลงมา หมุนแล้วก็หมุนอีกหมุนอีกทีนึง หมุนอีกทีนึง หมุนหมุนขึ้นมาเลยจ้ะแล้วก็ฝั่งนี้เราจะดึงหมุนขึ้นมาอีก ขึ้นได้ไหมหมุนอีกที อีกทีพี่เมย์เอามือข้างนี้ออกหมุนหมุนมาข้างหน้านี่มันก็จะดึงปลายด้ายนี้ขึ้นมา
อืมอืม
นี่เห็นไหม เพราะว่าด้ายข้างล่างมันจะต้องขึ้นมันเหมือนไปเกี่ยวไอ้ข้างล่างขึ้นมา
อ่า หมุนจนออกไม่ไปเกี่ยวข้างล่าง
ใช่ใช่นี่เห็นไหมก็จะเป็นแบบนี้พอเราจะใช้เราก็เอาเนี้ยปัดไปข้างหลัง โดยการยกตีนผีขึ้น เราจะยังไม่เปิดจักรนะอันนี้เดี๋ยวสอนวิธีการเกี่ยวด้ายก่อนพอเราจะใช้จริงเราก็ปัดทุกอย่างลงไปข้างหลัง ด้ายด้านบนด้วยจ้ะ โอเค เดี๋ยวทำใหม่ นะก็คือพี่เมย์เอากระสวยด้านล่างออกก่อน ทำใหม่จ้ะเอากระสวยด้านล่างออกเอาหัวกะโหลกจากด้านล่างหยิบมันออกมาไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิด
ก็ยัง อ่ะ
ไม่ต้องเปิดจะได้ไหม
ได้
ให้เปิดดูก็ได้ถ้าไม่ได้จริง
แค่ละแล้วอยู่ใน
ให้เปิดดูก่อนแรกๆอย่างนี้แล้วจ้ะ ข้างไหนนิ้วโป้งต้องงัดเอาออกมาก่อนดึงมันออกมาเลยจ้ะ
อ่ะโอเค อืม
เดี๋ยวเราก็ยกตีนผีขึ้นยกตีนผีขึ้นไม่งั้นเราจะดึงไม่ได้เพราะว่า ตีนผีมันหนีบด้ายไว้อยู่ โอเคเดี๋ยวอันตัดปลายด้ายออกนิดนึง มา ตัดปลายด้ายนิด โอเคเอาใส่ไปใหม่จ้ะ เดี๋ยวจะให้พี่เมย์เอาดึงช้อนด้ายข้างล่างขึ้น ใส่ให้ถูกก่อนนะ ดันลงไปสุดยังดันลงไป
เอาละ
โอเคปลายด้ายฝั่งนี้มือซ้ายจับปลายด้าย จับมาฝั่งซ้ายเลยจับมาฝั่งซ้าย ปลายด้ายจับยกตีนผีขึ้น แล้วก็จากนั้นเอามือฝั่งด้านขวา
อยู่แล้วไง
อันนี้คือดึงจากเราเตรียมจะดึงมันขึ้นมา เราเตรียมจะดึงเกี่ยวหมุนลงมา หมุนแล้วก็หมุน หมุนจึกจักจึกจักนั่นแหละพอถ้ามันขึ้นมาไม่ต้องปักลงอีกแล้ว
อ่ะ อ่า
ถ้ามันขึ้นมาแล้วก็ไม่ต้องปักลงถ้าขึ้นมาแบบนี้ก็ดึงอันนี้มาได้เลย ดึง ดึงเนี่ยดึงสีขาวมาเนี่ยแค่นี้ก็ได้แล้วดึงขาวยาวมานิดนึง
ต้องดึง
ดึงได้ไหม ดึงได้ปะ
อ่ะดึงได้
ดึงได้เอาใหม่ค่ะเอาอีกรอบนึงอีกรอบนึง อันนี้ก็จำเป็นเดี๋ยวพอเราเปลี่ยนด้ายทุกครั้งเดี๋ยวเราก็จะต้องทำเหมือนกัน
อืมอืม ก็ดึงหัวกะโหลกเหมือนเดิม
เอาหัวกะโหลกออก ไม่ต้องเปิดแล้ว
อ้าว
ไม่ต้องดูแล้วเอา เอาหัวกะโหลกออกมา นั่นแหละ แล้วก็ใส่ใหม่
แต่ก็ไม่เหมือนเดิม
ใช่ ใส่ใหม่เหมือนเดิม นั่นแหละ แก๊กยัง
ไม่แกะ แบบนึง
ลองดูซิ เดี๋ยวอันจะตรวจดูก่อน
อ่ะอันนี้แกะแล้ว
ลงแล้วใช่ปะ เดี๋ยวอันดูก่อนนะ
อันดึงละ
โอเค จากนั้นก็เหมือนเดิม เกี่ยวด้ายขึ้นมา ทำยังไง มือฝั่งซ้ายยังไง มือฝั่งขวาหมุน หมุนลงมา โอเค หมุน นั่นแหละ นั่นแหละ แล้วก็เอานี้ถ้าเกิดเรากลัว เราก็เอานี้ออกมา ตีนผีไม่ต้องยกก็ได้จ้ะ ดึงได้ไหม แล้วก็หยิบมันขึ้นมา โอเค เท่านี้แหละผ่าน
ก็ไปไว้ข้างหลัง
ได้เลย แล้วก็ไปข้างหลัง นั่นแหละ ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะ เริ่มต้นเดินเส้นเย็บ